ในเขตเลือกตั้งของผมนั้นมีการทอดกฐินประมาณสิบกว่าวัด ก่อนหน้านี้ผมมาที่นี่ก็ได้ไปที่วัดโคกไผ่ตำบลหมื่นใบ แล้วก็มาที่หนองออก ต่อเนื่องผมก็จะไปที่ตำบลหนองบัวเวียง จึงไม่ได้อยู่ร่วมถวายผ้าพระกฐินกับท่านผู้มีเกียรติกับท่านเจ้าภาพกฐิน แต่ด้วยความตั้งใจครับจึงอยากจะมาต่อยอดบุญกับทุกท่าน ด้วย เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน หลายท่านคงทราบนะครับว่า ในสมัยก่อนปู่ย่าตายาย เวลาท่าน มีเงินมีทองท่านมีความสุข สิ่งสำคัญที่สุด ของพี่น้องพุทธศาสนิกชนก็คือการตั้งใจที่อยากจะทำบุญใหญ่ในการเป็นเจ้าภาพกฐิน เช่นเช่นเดียวในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเวลามีงานกฐินที่วัดไหน พี่น้องประชาชนก็จะพากันไปร่วม เพื่อจะทำบุญในการที่จะทำให้ทุกคนนั้นมีจิตใจ ที่สงบสุขและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นบุญกุศลแก่ตัวเองด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดหนองออกครับ ผมต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่มาที่นี่ ก็จะได้เห็นผู้นำท้องถิ่นท้องที่ได้เห็นพี่น้องประชาชน ที่มีแรงศรัทธาแรงกล้า ในการที่พวกเราท่านทั้งหลายจะช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา สิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าผมและด้านหลังของท่านก็คือศาลาการประเรียน ซึ่งได้มีการก่อสร้างมาเป็นระยะเวลาประมาณสองปีเศษ แต่ด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชน ผมมั่นใจครับอีกไม่นานศาลาการประเรียนแห่งนี้และถาวรวัตถุต่างๆในวัดแห่งนี้ก็จะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมพร้อมด้วยท่านชัยพร้อมด้วยคุณยุทธพงศ์ที่มาจากพรรคชาติพัฒนาในฐานะตัวแทนของท่านสุวัฒน์ ก็ต้องกราบอนุโมทนาบุญ ได้กราบขอบพระคุณปู่ย่าตายายพี่น้องประชาชนทุกท่านที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ ผมก็ขออนุโมทนาบุญครับขอให้อานิสงส์แห่งผลบุญที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมทอดกฐินสามัคคีที่วัดหนองออกตำบลจอหอในวันนี้นั้น ได้โปรดน้อมนำบันดาลพรให้ผู้ใจบุญทุกท่านและทุกครอบครัวได้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านสมปรารถนา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเกิดชาติหน้าพบใดก็ขอให้เกิดร่วมภพร่วมชาติได้เกิดเป็นคนไทยร่วมกันตลอดไปขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับนายประยูนผู้สูงนะครับผู้ใหญ่บ้านหนองออกได้รับ เงินนะครับที่จะได้ต่อยอดกฐินสามัคคีกับวัดหนองออกครั้งนี้ครับ